ถามสุดซอย Weekend
กลับมาคุยกันต่อนะครับกับเก้าเกริกพลนะครับ ย้อนกลับไปสักนิดนึงนะฮะเพลงดังขนาดนี้เมื่อสักครู่นี้ถามทิ้งเอาไว้คือไม่เคยไปออกคอนเสิร์ตด้วยกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะว่าอะไรฮะ คือมันไม่มีงานจ้างหรือเขาไม่ติดต่อเราหรือคิดว่าเจตนาคืออะไร
ก็โดนตั้งแต่ที่โดนเอาเปรียบนะครับพอหลังจากนั้นก็ที่ผมได้ข่าวมาก็คือเขาบอกว่าผมค่าตัวแพงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ก็เลยไม่มีการติดต่อให้ไปโชว์ด้วยกัน
แต่สำหรับก็มีนะครับมีติดต่อมาแต่ว่าเขาบอกเขาบอกว่าผมมาค่าตัวแพงน่าจะรับไม่ไหว
อ่าฮะ อืมเพราะฉะนั้นเพลงดังขนาดนี้ไม่เคยมีงานจ้างด้วยกันเลยสักครั้งเดียว
ครับ ไม่ ไม่มีครับไม่มีสักครั้ง
ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆนะมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหม
ครับ
มันกึ่งๆว่าจะเป็นเพลงคู่เพราะฉะนั้นเวลาไปปุ๊บมันก็ต้องว่าอ้าวเฮ้ยเพลงนี้มันมีผู้ชายด้วยแล้วน้องผู้ชายคนนั้นมันหายไปไหนล่ะ
ก็ แรกๆเลยแรกๆเยอะมากเขาถามเยอะมากว่าเออน้องน้องไปไหนน้องไปไหน
อืม
ผมมาพูดไม่ได้ว่าทำไมผมไม่ได้ไป
แต่ก็คือเขาไม่เคยแม้แม้แต่สอบถามเลยว่าเออถ้าไปเราจะเรียกเท่าไหร่มีไหม
ก็มีมีครับมีสอบถามมาแต่ว่าก็คืออันนั้นคือเขาเสนอมาเอง
อ่าฮะ อืมแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นเลย
ครับ ครับ
อืมอ่ะว่ากันไปในจุดตรงนั้นนะฮะอีกนิดนึงครับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้เมื่อสักครู่พูดกันไว้ว่าในอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ออกสื่อเยอะอยู่พอสมควรนะครับและเขาก็มีการให้สัมภาษณ์ในเชิงว่าเขาก็จะดับเครื่องชนสู้คดีความนี้อย่างเต็มที่เหมือนกันหรือแม้แต่บางคนบอกว่าเขาอาจจะฟ้องกลับเราด้วยซ้ำเรามองมุมนี้ยังไงกังวลอะไรไหมฮะน้องเก้า
ครับ ไม่กังวลครับผมก็แล้วแต่เลยครับ
เราคิดว่าเราสู้ได้ไหม
ก็แล้วแต่ศาลตัดสินผมยอมรับศาลทั้งหมดเลยครับจะแพ้จะชนะผมก็ยอมรับได้หมดครับ
อืมเราน่าจะเห็นนะฮะว่าเขาเป็นผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยนะครับซึ่งจะว่าไปอยู่ในสื่อช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับกระแสดราม่ารุนแรงมากถ้าใครตามเข้าไปอ่านโดยเฉพาะดราม่ามักจะเกิดขึ้นในคอมเมนต์เนี่ยนะฮะเขาโดนสื่อคอมเมนต์เรียกว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะบ้างปั้นน้ำเป็นตัวบ้างมันเกิดจากอะไรที่เราคิดว่าเราโดนเรียกแบบนี้
อืมเกิดจากการที่เขาย้อนกลับไปดูเรื่องในอดีตครับ
อือฮึก็คือดูไทม์ไลน์เรื่องนี้แหละ
แล้วก็ ใช่ครับกับกับสิ่งที่ผมพูด
ครับ
แล้วบางทีของผมมันบางทีเขาไปเอาข้อมูลมามันไม่ใช่ความจริง
เช่น
ก็เช่นกรุงเทพผมมาจากพัทลุงไปกรุงเทพแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นนะผมอยู่กรุงเทพแล้ว
อ่าฮะ อืมมันเหมือนเหมือนกับเราโกหกว่าเราต้องเดินทาง
ใช่ครับ ตอนนั้นน่ะเราเดินทางจากพัทลุงเนี่ยครับไปกรุงเทพเพื่อไปถ่ายรายการ
ก็คือคิดว่าแบบไอ้ที่บอกว่าโอ้โหเดินทางมายากลำบากต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ครับ
มันโกหกมันอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ
มันเด็กเลี้ยงแกะนี่นะแบบนี้เหรอ
แล้ว แล้วก็มีอันนี้ด้วยมีรายการ
อือฮึ
ผมพูดผิดไปรายการเดียว
คือ
รายการหนึ่งที่ผมบอกว่าได้ห้าร้อย
อือฮึ
มันมีรายการหนึ่งที่ผมพูดผิด แต่ว่าวันนั้นน่ะคือมันมันเป็นสองรายการนะครับผมอัดสองรายการเลย พออัดรายการปุ๊บอัดอัดรายการปุ๊บแล้วก็ลงมาสัมภาษณ์ต่อเลย
ครับ
แล้วทำให้ผมสับสน
อือฮึ
เพราะว่า ตอนที่ผม มาออกมาไลฟ์สดนะครับ ผมไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ผมเอาความจำผมเนี่ยที่โดนกระทำ
อือฮึที่บอกว่าพูดผิดคือพูดผิดว่าอะไรและความจริงคืออะไรนะฮะ
มาไลฟ์ คือมีรายการเดียวที่ผม ไปออก ก็คือมัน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 ไม่ได้เป็นรายการนะครับ แต่ว่ามันเป็นสัมภาษณ์
อือฮึ
แล้วผมก็ใจผิดว่ารายการนั้นนะ ผมได้ห้าร้อยด้วยอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่า
อืม
ก่อนก่อนที่จะไปสัมภาษณ์อันนั้นนะรายการนั้นนะ คือผมได้ห้าร้อยวันนั้น
จากการไปออกรายการ
ใช่ครับ
คือเขาให้เราห้าร้อย
ครับ
แต่รายการไม่ได้ให้เราห้าร้อยแต่ไม่รู้ว่ารายรายการให้เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เงินมาถึงเราสุดท้ายแล้วเราได้แค่ห้าร้อย
และ ห้าร้อยครับ
ซึ่งที่เราพูดประเด็นนี้เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่ควรจะเป็นตัวเลขนี้
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่แค่นี้ เพราะว่าผมได้ออก
อืม
มาหลายรายการแล้ว
อืม ในความเป็นจริงหลายคนมองจะรู้สึกว่าทำไมก้าวถึงโดนถล่ม ในโลกโซเชียลในขณะที่อีกด้านหนึ่งเราเห็นตัวเขาเองก็โดนถล่มหนักมากเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
มันผมว่ามันอยู่ที่อันนี้ด้วยครับใน TikTok
อืม
TikTok ก็คือ มี TikTok หนึ่งตัดต่อมาอย่างคลิปละสั้นๆคลิปละสั้น
เป็นคลิปที่มันมันมีปัญหากันเถียงกันให้สัมภาษณ์กันอย่างเงี้ยเหรอ
ๆใช่ครับเอามาเพื่อโจมตีผมโดยเฉพาะเลย
อืม
ก็ แล้วก็ส่วนของสามล้านด้วย
สามล้านคือ
สามล้านคือเขาเรียกว่าผมมาฟ้องสามล้าน
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดย้อนกลับไปดูในวิดีโอนั้นที่พี่เจมส์พูดบอกว่าสามล้านน่ะ
ทนายเจมส์อ่า
ใช่ครับพี่เจมส์ทนายเจมส์ครับแกบอกว่า เราไม่รู้ส่วนรายได้ของตรงนี้
อือฮึ
เราอาจจะได้มากกว่าสามล้านหรือน้อยกว่าสามล้านก็ได้ อันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้ส่วนรายได้ของเพลงนี้
อืม ครับ
แล้วคนเอ่อเขาไปตีความว่าผมเนี่ย ฟ้องสามล้าน
แต่จริงๆเราแค่พูดถึงตัวเลขสามล้านขึ้นมาเป็นเป็น
ใช่ครับก็คือ
เป็นจุดกึ่งกลางเอาไว้
ใช่ครับ
เป็นตัวเป็นเกณฑ์เกณฑ์หนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับไม่ได้บอกว่าสามล้านก็คืออยากให้ทุกคนย้อนกลับไปฟังดีๆว่าพี่เจมส์พูดว่าอะไร
อือฮึ
ครับผม
ถามตรงๆเลยว่า โกรธ เจนนี่ไหม
คือตอนแรกก็โกรธนะครับ ตอนแรกที่เอาพ่อแม่ผมไปด่า โกรธโกรธมาก
อืม
แต่หลังหลังจากนั้นก็ อืม เฉยๆครับ ไม่โกรธไม่อะไร
อืม
ครับ
อาจจะเป็นคำถามที่แปลกซะหน่อยนะฮะ
ครับ
แต่ว่า ถ้าต้องร่วมงานกันยังร่วมงานกันได้ไหม
ช่วงหน้ามาฟังคำตอบจากเก้าว่าจะยังร่วมงานกับเจนนี่ได้อยู่หรือไม่ ห้ามพลาด ถามสุดซอย Weekend